ฟุตบอลยุคใหม่ เมื่อลูกทุ่มไกลกลายเป็นอาวุธลับ ใครบ้างที่คิดว่าฟุตบอลยุคใหม่จะละทิ้งลูกทุ่มไกลไปเลย แต่จริงๆ แล้วมันกลับกลายเป็นเทรนด์ร้อนแรงในซีซั่นนี้ ดูจากสถิติก็เห็นได้ชัดว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มีประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของประตูมาจากเตะมุม ฟรีคิกหรือทุ่มไกลสูงสุดนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันเก้าสิบ แล้วทำไมลูกทุ่มไกลกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ย้อนกลับไปยังอดีต นักฟุตบอลชาบี อลอนโซอดีตดาวเตะของเรอัลมาดริดย้อนกลับไปยังปี สองพันสี่ เมื่อเขาเผชิญกับเกมประเดิมสนามภายใต้โลโก้นกสีแดงของรีบ็อกสเตเดียม มันดิบมาก เขาเล่า มีแต่บอลโยนบอลจังหวะสอง และนักเตะตัวใหญ่อาศัยร่างกายเข้าปะทะ นี่คือภาพของบอลอังกฤษยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ที่เน้นรูปแบบ สี่ถึงสี่ถึงสอง กองหน้าตัวเป้าสองคนปีกเร็วสองข้างและลูกทุ่มไกลเป็นอาวุธหลัก การแปลงร่างของฟุตบอล วิวัฒนาการของฟุตบอลมาเปลี่ยนแปลงชัดเจนนับตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาโค้ชหลายๆ คนเริ่มมองเห็นสไตล์ของเป๊ปเป็นต้นแบบการครองบอลการผ่านบอลสั้นและการสร้างโอกาสจากการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนกลายเป็นเทรนด์ยอดนิยม แต่ทำไมลูกทุ่มไกลกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ซีซั่นนี้เทรนด์ฟุตบอลกำลังสวนทางกลับไปยังอดีตแทบทุกทีมต้องมีลูกทุ่มไกลให้เห็นบางทีมเช่นเบรนท์ฟอร์ด ก็อาศัยลูกทุ่มไกลเป็นอาวุธเด็ดในการพังตาข่าย ความเสี่ยงและโอกาส การออกบอลสั้นแม้จะเพลิดเพลินลูกตาแต่มาพร้อมความเสี่ยงเสมอเช่นเกมของท็อตแนมฮอสเปอร์ที่แพ้เชลซีก็มาจากจุดนี้เมื่อโดนแย่งบอลตรงหน้าเขตโทษตัวเอง การปรับตัวและการเรียนรู้ โทมัสแฟรงค์โค้ชของเบรนท์ฟอร์ดกำลังพยายามปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของทีมใหม่ทุกอย่างต้องใช้เวลาแต่มันทำให้แฟนบอลหงุดหงิดมีคลิปที่เป็นไวรัลมีนักเตะเดินผ่านไม่จับมือเขา ฟุตบอล เกมของการตัดสินใจ เกมของลิเวอร์พูลที่ชนะ หนึ่งถึงศูนย์ ก็มาจากการออกบอลผิดพลาดของเอมิลิอาโน มาติเนส นายทวารวิลล่าโมซาลาก็ไม่ควรพลาดโอกาสที่ดีเช่นนี้ เทรนด์ใหม่ๆของพรีเมียร์ลีก เทรนด์ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จึงไม่ใช่แค่แนวทางทำประตู การออกบอลสั้นก็ลดลงการเตะบอลยาวตอนได้โกลคิกก็เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่ลีกสูงสุด เทรนด์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในพรีเมียร์ลีกแต่ยังเห็นได้ในพวกทีมลีกกลางแชมเปี้ยนชิพลีกวันและลีกทูพวกทีมกลุ่มนำของตารางก็มีเกือบครึ่งที่ครองบอลน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การครองบอลไม่ได้หมายความว่าชนะ การครองบอลเยอะไม่ได้การันตีว่าจะต้องประสบความสำเร็จหรือชนะเสมอแม้แต่เป๊ปเองก็มีการยืดหยุ่นตามกระแสลมเกมเปิดรังทุบบอลมา สามถึงหนึ่ง ก็ครองบอลน้อยกว่าแค่ สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฟุตบอล เกมของการตัดสินใจ นี่คือฟุตบอลเกมกีฬาที่ท้ายที่สุดก็ตัดสินที่จำนวนประตู น้อยคนนักจะแคร์ว่ามาได้อย่างไร ที่สำคัญคือผลลัพธ์ คำถามที่น่าสนใจ ลูกทุ่มไกลจะกลายเป็นเทรนด์ยังไงในอนาคต โค้ชจะปรับกลยุทธ์อย่างไรเพื่อให้เข้ากับเทรนด์นี้ นักฟุตบอลต้องมีทักษะอะไรบ้างเพื่อประสบความสำเร็จในยุคใหม่